สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูแกงจืดผักกาดดองใส่ซี่โครงหมูค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมี ซี่โครง 500 กรัมค่ะ ผักกาดดอง 300 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา รากผักชี 3 รากค่ะ กระเทียม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบรสจัดแค่ไหนนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะปรุงได้เลย ส่วนผักกาดดองวันนี้นะคะ เรานำมาล้างน้ำสะอาด1น้ำนะคะ เพื่อให้เขาลดความเค็มความเปรี้ยวลงนะคะ โอเค เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทุบรากผักชีให้แตกนะคะ ต่อมาก็เป็นกระเทียมนะคะ อันนี้เรานำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาบุบค่ะ แล้วก็แกะเปลือกนอกออกนะคะ วันนี้เราจะใช้กระเทียมแกะเปลือกนะคะ เมื่อเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดค่ะ เราจะใช้ลวกกระดูกหมูค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่กระดูกหมูลงไปลวกค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นำกระดูกหมูที่เราลวกนะคะ ไปเทน้ำทิ้งค่ะ เมื่อเราเทน้ำทิ้งแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเข้าไปใหม่อีก 1,200 ml ค่ะ เหตุผลที่เรานำซี่โครงเนี่ยมาลวกน้ำทิ้ง1น้ำนะคะ ก็เพื่อที่ว่าเขาจะได้ลดความคาวจากเลือดต่างๆที่ติดมากับตัวซี่โครงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำใหม่1น้ำ แล้วก็ใส่รากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ เราจะตั้งไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าซี่โครงหมูจะเปื่อยดีนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็คอยช้อนฟองทิ้งด้วยนะคะ น้ำซุปเราจะได้ใส ถ้าเราใช้ไฟแรงในการต้มนะคะ จะทำให้น้ำซุปขุ่นนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะ หลังจากที่เราต้มจนกระดูกหมูเปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นผักกาดดองลงไปค่ะ ถ้าหากว่าน้ำน้อยไปนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ หลังจากที่เราใส่ผักกาดดองลงไปสักพักนะคะ เราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อเราปรุงรสชาตินะคะ จนได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว เราก็ปิดไฟแล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้แกงจืดผักกาดดองใส่ซี่โครงหมูไว้รับประทานแล้วนะคะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากและที่สำคัญอร่อยมากนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสวนครัวเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ